ที่บริเวณหน้าโรงเรียนนายเรือ ถนนสุขุมวิท ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ กลุ่มคนเสื้อแดงเดินทางมารวมตัวกัน เพื่อยื่นหนังสือประกาศแถลงการณ์ขอให้ทหารหยุดการเคลื่อนไหว ต้านรัฐประหาร อาจารย์พีระ พิงการ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุ FM คลื่น 97.25 เมกะเฮิรตซ์ เป็นแกนนำขึ้นอ่านแถลงการณ์ก่อนที่จะยื่นต่อให้กับนาวาเอกอภินันท์ รัชสมบัติ ตัวแทนผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือ พร้อมกับมอบดอกกุหลาบสีแดงให้กับนายทหาร หลังจากนั้นได้สลายการชุมนุมเดินทางกลับ จนทำให้การจราจรติดขัด 1 2 3 หลังจากนั้นได้สลายการชุมนุมเดินทางกลับ จนทำให้การจราจรติดขัดประมาณครึ่งชั่วโมง โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 50 นาย คอยรักษาความสงบและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร สำนักข่าว PNN News รายงาน